สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาต่อยอดกีฬาเรือใบได้บังเกิดคุณูปการอันใหญ่หลวงแก่วงการกีฬาเรือใบของไทยในระดับโลกวันนี้เสนอตอนพระราชกรณียกิจด้านการกีฬานำไทยสู่สากลเป็นตอนสุดท้ายโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรสเปนเพื่อส่งเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบรายการปอโต้พอทัน52 Super Series Sailing Week ระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึง 4 กันยายน 2567 นอกจากทรงเป็นกำลังสำคัญของทีมวายุในการแข่งขันเรือใบครั้งนี้แล้ว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังมีพระราชจริยวัตรอันเป็นที่ประทับใจในงานการแข่งขันเรือใบระดับโลกท่ามกลางทีมนักกีฬาเรือใบนานาชาติจำนวน 13 ลำจาก 9 ประเทศ ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับนายโทนี่แรงรี่เจ้าของทีมเรือเกลดิเอเตอร์จากสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นทีมพันธมิตรร่วมกับทีมวายุและทีมควอนตัมริซิ่งพร้อมพระราชทานของที่ระลึกซึ่งเป็นกระเป๋าจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้แก่นายโทนี่แรงรี่เจ้าของทีมเรือเกลดิเอเตอร์จากสหราชอาณาจักรพร้อมภริยาและลูกเรือทุกคน ที่สำคัญก่อนการแข่งขันสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงนำทีมวายุใช้เวลาในการฝึกซ้อมเกือบ 4 ชั่วโมงต่อวันโดยใช้เรือใบ TP 52 หมายเลข 27 ซึ่งเป็นเรือที่ใช้แข่งขันจริงเน้นการประเมินแรงลมและแรงต้านเพื่อให้ได้ตำแหน่งของลมที่เหมาะสมสามารถกำหนดตำแหน่งของสมาชิกแต่ละคนบนเรือตามเส้นทางการแข่งขันซึ่งแต่ละคนมีตำแหน่งที่สำคัญแตกต่างกันไป และเมื่อจบการแข่งขันเรือใบในแต่ละวัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงร่วมประชุมวางแผนกับทีมวายุ เพื่อวิเคราะห์ถึงปัญหาและปรับกลยุทธ์วันต่อวัน พระราชจริยวัตรเรียบง่ายเป็นกันเอง ทรงแย้มพระสรวลโดยไม่ทรงถือพระองค์ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เป็นที่ประทับใจแก่นักกีฬาเรือใบชาวต่างชาติ ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ได้ประจักษ์ถึงน้ำพระราชฤทัยแล้ว พระปรีชาสามารถด้านการแข่งขันเรือใบ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ส่งผลให้ทีมเรือใบจากประเทศไทย ได้เป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น
Because first thing, the Queen, and we have amazing respect for the family, for the Queen family of Thai, and how much support our sailing world and at the Vayu team. I hope in the future we go there sailing in Thai and enjoy this amazing country for many years there.
We've had a really great week of sailing here, and it's always a pleasure to have Team Vayu from Thailand sailing against us. They've been in the fleet for around 4 years or so, and they've been a great addition to the fleet, and having from people from Thailand come over here and race against us. This week we've been joined by Her Majesty the Queen of Thailand, which has been an incredible experience to have a member of the royal family from Thailand here racing with us and being part of the crew of Vayu racing against us. It certainly made a lot more interest in the Super Series from all around the world to see a member of a royal family racing just as part of the normal crew with us. And it's just been great having her around.
และสิ่งที่ดีที่สุดคือมีสมเด็จพระราชินีสุทิดา มาร่วมเป็นลูกเรือแข่งขันในงานซูเปอร์ซีรีส์ครั้งนี้ด้วยครับ เพราะว่าซูเปอร์ซีรีส์เนี่ยมันเป็นระดับ world class มากนะครับ มีความพิเศษอย่างมากในการแข่งขันเรือใบชนิดนี้ ในโลกนี้เลยนะครับ
ด้วยพระราชฤทัยรักความเป็นไทยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงฉลองพระองค์สากลผ้าไหมผืนเรียบ กระเป๋าทรงถือฝีมือของสมาชิกส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อส่งเข้าร่วมงานเลี้ยง Honor Dinner กับเจ้าของเรือที่มาร่วมการแข่งขันเรือใบในครั้งนี้ ทรงมีส่วนสำคัญยิ่งในการประชาสัมพันธ์ เพื่อเผยแพร่ความเป็นไทยในต่างแดนในราชอาณาจักรสเปนอย่างงดงาม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 15:03 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายสจวต สเปนเซอร์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดกลุ่มบริษัท AIA และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมการแข่งขันวิ่ง AIA 1 Billion Trail ปีที่ 2 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสนับสนุนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยของสภากาชาดไทย พันตำรวจโทคุณทนประจวบเหมาะนายกสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกีฬารักบี้ฟุตบอล 15 คนประเพณีทหารรวมพลขออภัยค่ะประเพณีทหารรวมพลเรือนรวมเพื่อสภากาชาดไทยเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์สุธิราชัยวิบูลย์ธรรมกรรมการบริหารและผู้ช่วยเลขานุการมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนายอธิชาติหานมณิกุลและนายจรัญหานมณิกุลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโครงการสร้างโรงพยาบาลรามาธิบดีและย่านนวัตกรรมโยธีและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถนายกสมาคมราชกรีฑาสโมสรนำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสิทธิชัยกิริตวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโซลาตรอนจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารและพนักงานของบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบเคลื่อนที่ได้เพื่อใช้ในศูนย์ฝึกอบรมทางการเกษตรสัมมากรรามคำแหง 112 เขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครโครงการตามพระราชดำริ นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสนี้ข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เฝ้าร่วมทูลละอองพระบาทด้วย นายชองกลัวปงเบิร์ฟเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้นางมาริโกะบลูมเบิร์กภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ประจำปี 2559 ถึง 2565 เป็นวันแรก ที่อาคารชุมพรเขตอุดมศักดิ์หอประชุมกองทัพเรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ประจำปี 2559 ถึง 2565 แก่ผู้มีอุปการะคุณและผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทยเพื่อแสดงความขอบคุณและเป็นเกียรติแก่ผู้ที่ได้ประกอบคุณงามความดีกับสภากาชาดไทยโดยในปี 2567 สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยได้จัดให้มีพิธีมอบเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ประจำปี 2559 ถึง 2565 โดยผู้ที่จะได้รับการพิจารณารับเหรียญกาชาดสมนาคุณต้องเป็นผู้ประกอบคุณงามความดีช่วยเหลือกิจกรรมของสภากาชาดไทยอย่างต่อเนื่องจนเกิดผลปรากฏเป็นที่ประจักษ์ได้แก่ผู้ที่บริจาคโลหิตและพลาสมาครบ 50 ครั้งผู้ที่ช่วยเหลือด้วยกำลังกายกำลังปัญญาอันเป็นคุณประโยชน์ให้แก่สภากาชาดไทยอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 4 ปีจะได้พิจารณาให้รับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 3 และผู้ที่บริจาคเงินหรือทรัพย์สินมูลค่าตั้งแต่ 300,000 บาทขึ้นไปผู้บริจาคโลหิตและพลาสมาครบ 75 ครั้งและผู้ช่วยเหลือกิจกรรมของสภากาชาดไทยมาอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 6 ปีจะได้พิจารณาให้รับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2โดยวันนี้มีผู้เข้ารับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณ 3,031 คนเป็นพระสงฆ์รับพัดกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 จำนวน 19 รูป พัดกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 3 จำนวน 24 รูป ผู้เข้ารับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 จำนวน 1,079 คน และผู้เข้ารับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 3 จำนวน 1,909 ราย
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงพร้อมติดตามการดำเนินโครงการพระราชดำริที่จังหวัดยะลา ที่โรงเรียนบ้านยออำเภอทานโตจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทาน100 ชุดไปมอบแก่ราษฎรในโครงการเพื่อชุมชนเข้มแข็งและบ้านร่มเย็นและร่มเย็นบ้านสันติ2ตามพระราชดำริสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารอำเภอทานโตประกอบด้วยบ้านสันติ2และบ้านจุฬาภรณ์พัฒนา9ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมีทั้งไทยพุทธไทยจีนและไทยมุสลิม โดยเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงงานโดยมีราษฎรบ้านสันติ1และบ้านสันติ2ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบจึงอพยพไปอยู่ที่วัดนิโรธสังฆารามอำเภอเมืองจังหวัดยะลาและได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือต่อมาปี 2550 ได้พระราชทานโครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎร ปัจจุบันราษฎรได้รับการดูแลตลอดจนส่งเสริมด้านต่างๆ ทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคง มีอาชีพและที่พักอาศัยที่ปลอดภัย ชุมชนมีความเข้มแข็งและอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข จากนั้นเดินทางไปยังกองร้อยเฉพาะกิจรบพิเศษอำเภอบันนังสตาเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน 244 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงประกอบด้วยกองร้อยเฉพาะกิจรบพิเศษหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ 33 หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 สถานีตำรวจภูธรบันนังสตาและอาสาสมัครรักษาดินแดนบันนังสตาโอกาสนี้ได้ติดตามสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในช่วงบ่ายไปฟังบรรยายสรุปข้อมูลการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมเยี่ยมชมผลการขับเคลื่อนการพัฒนาของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองและพูดคุยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโดยเป็นหน่วยงานอำนวยการระดับพื้นที่ตั้งขึ้นในปี 2524 ทำหน้าที่เร่งรัดกำกับดูแลประสานงานผนึกกำลังและติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานฝ่ายพลเรือนและตำรวจในพื้นที่เพื่อความมั่นคงแห่งชาติเน้นงานด้านสังคมจิตวิทยาการเมืองการปกครองการพัฒนาประสิทธิภาพข้าราชการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมเสริมสร้างความเข้าใจอันดีและความร่วมมือในระดับท้องถิ่นกับประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งประสานการปฏิบัติงานกับส่วนราชการต่างๆจากนั้นได้เชิญสิ่งของพระราชทาน 9 ชุดไปถวายแด่พระสงฆ์ณวัดเวฬุวันซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี 2453 โดยพระยาพิพัฒน์ภักดีเพิ่มเตชะคุปเจ้าเมืองยะลาปัจจุบันมีพระเทพวชิระนายกเป็นเจ้าอาวาสและเจ้าคณะจังหวัดยะลา
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนบางระกำวิทยาศึกษาอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 755 ชุดพร้อมอาหารกล่องและน้ำดื่มมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพรหมพิรามอำเภอบางระกำและอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรายงานสถานการณ์แผนการป้องกันและช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ จากนั้นได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปเยี่ยมบ้านราษฎรผู้ประสบอุทกภัย 3 คนที่หมู่ 15 บ้านวังกุ่มตำบลบางระกำอำเภอบางระกำซึ่งบ้านพักอาศัยอยู่ติดริมแม่น้ำยมได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนจากเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2567 ทำให้จังหวัดพิษณุโลกได้รับผลกระทบรวม 6 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองพรหมพิรามบางระกำบางกระทุ่มชาติตระการและวังทองบ้านเรือนเสียหาย 19 ตำบล 56 หมู่บ้านพื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ 8,225 ไร่ขณะนี้สถานการณ์ในพื้นที่อำเภอบางระกำระดับน้ำอย่างท่วมขังสูงการได้รับถุงยางชีพพระราชทานครั้งนี้ทำให้ราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์พระราชทานให้บริการตรวจสุขภาพและมอบสิ่งของพระราชทานแก่ประชาชนจังหวัดนครราชสีมา ที่โรงเรียนบ้านหนองหินอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมารองศาสตราจารย์แพทย์หญิงชนิสาโชติพานิชรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยแพทย์พระราชทานเพื่อให้บริการตรวจสุขภาพแก่ประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาโดยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยและความเป็นอยู่ของราษฎรโดยเฉพาะผู้ป่วยยากไร้ให้ได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพได้มาตรฐานอย่างเท่าเทียมพร้อมมอบกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทาน 400 ชุดแก่ผู้ที่มารับบริการและมอบอุปกรณ์การเรียนการกีฬาชุดฝึกทักษะสำหรับเด็กปฐมวัยแก่โรงเรียนบ้านหนองหินจากนั้นได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงในอำเภอเสริงสางพร้อมมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปกับ